Các trang พยัติดาวูเต็มเอันนีจะเป็นทางเชื่อมต่อเข้าไปใย่างข้างมทางเอัอ็มบัสซีเอ็มักบอกว่าแต่กเ็นาเ็มัเนี่ยตรงบันไดเนาะ อันนี้กตาซเซนซึ่นเานคนเพราะว่าหนูเเเคยเห็นอ่าตอนกับคึ้นแต่กนูเคยเห็นตอนกับวันซึ่งมันเป็นสวนสาธารณะเนาะแต่ว่าเเ้นมาแล้วต้องเนี้นเจน่าเก็ใส่เทิงใ่อ่ามันเป็นสวนเนสวนสาธารณะเนะแม่มันจะเป็นตึกอ่าตึกตึกง่ายๆก็คือวันวันซิตี้เซ็นเตอร์เป็นตึกอุ้ยพออก เป็นเป็นเป็นระจที่สูงอ่าสูงอันดับสามของประเทศไทยแล้วก็มีความสูงประมาณสองร้อยเจ็ดสิบห้านิดๆไม่ถึงก็เจ็ดห้ากว่าที่นที่สุดทีเอาได้ฟังได้มาใตังตัตไดกว่าสเตี่สิบเ็ดตัตองไปยังไงไอ้ไอ้หกหกหก รัฐบาลก็จะเป็นแค่สกายวอล์กที่เชื่อมต่อบีีเอสลงไปด้านล่างแต่ว่าห้างมีการก่อสร้างเพิ่มเพื่อจะเชื่อมต่อเข้าไปอย่างห่างเหนาเพือ่อความสะดวกสบ,บายให้กับผู้คนที่มาชงใส่อ,นนอาหารันีะท่องอีกชดเนี้ยอ๋อนิเกะกับโซนเมียนเอกชนเป็นเป็นฝุ่นโอ,อ้ตังต้งแต่ตั้งแต่เพระว่าไข่สีจะสวยนั่นน่ากินเอกชนเมียนเพราะว่าของของรัฐบาลของ BTS กับพี่แคชชวลไม่เท่ากัน BTS แต่สิ่งที่คือไฮไลท์คือตรงนี้ มาตนไปดียต้นเราต้นไปแนม่ตันี้โอเคม่เห็นันเหมือนอยู่ในแบบ้ก้าเาะำเหมนอยู่ในเหมือ้ำพุเลยเด็กนังเจ้าแล้วก็ คือเด็นเมยได้ไปน้องเลทั้งทีตัวเองก็เคยมาดูดูดเไ็น้องสองคนเลยกับคือเจ็ดไปตามเลยเก็ดปามากเคนออส่ไปเลยนินงอ๋อไปข้าหลันเกบบัวทางเยาสาเบิงือที่ือรกอลอออันนี้คือ ก็เขาได้บขาไปเห็นเขาจับได้แล้วเอนวันวันีเซ็นเตอร์เซ็นเตอร์เด็กมาในเกะเห็นอย่างไหมอุ้ยตกใจบ้านอ่ะแล้วพอสิบแปดเนาเะโอ้โหตอนแรกคิดว่าแบบนี่เด็กน้อยนะเนี่ยตอนลกแบบเป็นเล็กไม่เห็นแต่ว่าเด็กเลยน้ำหนุนน่าเด็กน่าเด็กจริงตอนแรกคิดว่าแบบอายุสิบแปดสิบเก้านะเนี่ยไปลุกขึ้นไปที่ไหนแล้วก็ต้องนั่งแบบนี้นแล้วแม่ ไปลุกขึ้นิีไปเดินเข้าไปเลยงนป้าชาเียวผต้มได้เลยเดี๋ยววันนี้จะเป็นไกด์จะเป็นไกด์แบบเออนำเที่ยวแบบเสนอแอเดทันแบบแต่เองก็เคยมาทันึ่แต่ว่าพันาต่อนไงไม่ง่ายเก่งเจริเก่ง้นที่เนไหเจริญเจริญง เก๋มาเบิรงตรงนี้มาพาเบิรงกพาเก๋มาเบิรงตรงนี้นะเก๋สวยตรงนี้คืองามแห้งแบบเป็นแบบว่าเป็นวิวที่แบบว่าแห้งฟิวแบบฟิวแห้งอะไรนะยางอวกาศออกนอกโลกเออลองข้างบนเลยชัยดูสุดลงน้งหมนี่เลยค่ะเก๋เป็นไงตรงมากเป็นไงวีมูตบอลสวยแล้วก็เออความรู้สึกแบบรู้ลมพัดมากเหมือนแบบเป็นดีใจห้อง มัเป็นงคือต่งมาแบบโอ้โหเห็นช้อมจำเินเห็นไหลเนาะแล้วก็เห็นิ่นไม้ด้วยโอเมาแบบลอแล้วก็มีน้ำคนมไหมนะสต่ก็แ้ัน้ำแล้วกัน Thank you. ไม่ใช่

เก่งไม่เคยเค้ืนเจ้าเือเนาะเ้ามาเบิ่งน้ำกัดเนาะทางทางที่มส่งน้ำอะไรกันทุกคนนะปะ่ะทากันถึงปลาสำไว้ทางคือมุ้เป็นทมราต้าเนี่ยค่ะเอออันน้ มี้างข้างหหมอันงก่อน,น,นเ้างอันนี้้าง,างเอมบัสซี่ไรูปร่างคล้ายๆอย่างเกเห็ครั้งแรกคล้ายๆ น่าแบบหือมาทีนี้อย่างนี้เราเราเบิ่งเดี๋ยวพี่สักพันึงมนี่มาถึงนี้ได้เรถไฟมันจะเข้าไปในตึกนี่ไงมาแต่ก็เออาเนี่ยเหนื่อยเห่อยเบิรงมันก็เป็นนานๆตึก <compelling> ม <Yes. S 1> <pagar> ันพังหมดแล้วบ้างเนี่ยตอนนี้ดูว่ามันหลอดตึกไปบอกอุ้ยหลอดตึก แต่ว่าสะพานนะมันจะมีสะพานแล้วก็แบบรถมันจะขึ้นไปตรงนี้แต่ว่าตึกมันจะอยู่ขค้างๆไม่นี่ไม่บอกตึกมันก็สูงมันกะบังแล้วสินะเบางมันคือตปีกกระตึกเลยไหมมันขึ้นตึกกระตืกขับรถบางขึนปีกกระตึอเลิกเกินว่าทะลุเป็ดทั้งห้างผมจะโทษมันมันมันจะคือจริงเด้มันจะคือจริงเด้แต่ที่จริงอ่ะมันมันจะแยกไปนะอันนี้คือตึกตึกตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น นี่อันนี้ที่เจว่าเลยนะเนาะตอนนั้เป็ี่ยนเพิ่มขึ้มีแบบเคืองๆกับนี่อันเล็กๆนุ่นๆอันนี้นะแล้วสาวซีให้ถอดหมดเลยข้างในมันมีไฟนั่นน่ะโอ้ดูเขาเห็นไฟปุ๊จ๊ะเออใช่ๆนาตาเฮงเห็นไฟแหละเกีสอถึงอ้อนก็ขอบเจอพี่ๆทุกคนหลายๆเด้อที่เป็นกำลังเจอพวกเราแล้วก็เป็นกำลังเจอร่วมกันโคตรค้ำโฆษณาเดี๋ยวพวกเราสองคนก็สิขอตัวกับก่อนแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอนันเด้อพอกันไม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย